สวัสดียามเช้าๆค่ะเพื่อนๆ เป็นเดือนมาแล้วเนี่ย ไม่มีพลังทำอะไรเลย วันนี้ รู้สึก รู้สึกเอ่ออยากทำโน่นทำนี่มาหน่อย ฟื้นมาละ <laughs> กว่าจะหายเป็นหวัด วันนี้ก็ไฟบังคับด้วยค่ะ เห็ดค่ะ ซื้อมาจากทางแม่สะเรียง นี่ก็ต้ม ต้มน้ำปลาร้ากับย่านางไว้ละ <laughs> ใส่ใบยะนาง คลอโรฟิล เห็ด โอ้ ลืมปลา เดี๋ยวไปเอาปลาก่อน <laughs> โอ้ว้าว ใส่ปลาดุกจี <laughs> กินปลาดุก ปิ้งไปตัวหนึ่งเหลือ เหลือได้เป็น เอาไปแถวแม่เสลียงมาละ <laughs> เหลือมาใส่แกงเห็ดเจ้า <laughs> ไฟบังคับวันนี้ <laughs> ลุกขึ้นทำกับข้าว <laughs> น่าอร่อยเนาะ <laughs> หลายวันแล้วเจ้า บ่ได้ลุกมาเนี่ยกิน <laughs> โอ้ เป็นหวัดนี่หมดแฮงแต่แต่นะเจ้า ตึงจามตึงไอ อ่า บ่ไอ จามแล้วก็ แบบว่ามันมีปวดหัวน้อยๆอะเจ้า ต้องกินพาราไปหลายรอบ <laughs> บ่เคยเป็นสักเตื้อแต่คราวนี้เป็นหวัด หวัดแห้งๆอะเจ้าบ่มีน้ำมูกบ่มีหยังนะเจ้า บ่ไอเจ้า <laughs> คนเฒ่านี่ยังบ่ไอเตื้อเจ้า <laughs> สวัสดีเจ้า